สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสานครับมื้อนี้นะครับ ครับพี่น้องได้ไก่ไข่มาจากตลาดเนาะครับซื้อมาเนาะครับ ครับไข่เนาะครับ สิออมใส่บักตูนเนาะครับพี่น้องบักฟักเนาะครับแล้วก็ผักหอมเนาะครับพี่น้อง บ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้เนาะครับ ออมไก่ไข่เนาะครับพี่น้องหรือว่าบ้านเฮาเรียกแกงไก่เนาะครับแกงไก่ใส่บักฟักเนาะครับ ไข่เนาะครับสี่ห้าไข่เลยเนาะครับพี่น้องพวงไข่เนาะครับ กับผัก บ่มีหยังหลายดอกครับมี บัก บักฟักเนาะครับแล้วก็ผักหอมเนาะครับพี่น้อง ไก่ไข่ซื้อมาจากตลาดเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนออมเลยครับพี่น้องตอนแกงเลยครับ ครับพี่น้องหม้อเริ่มเดือดแล้วครับ หลังจากที่คั่วแล้วเราก็น้ำใส่เนาะครับพี่น้อง ใส่เกลือใส่หยังแล้วเรียบร้อยเนาะครับแกงไก่เนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเอาเครื่องในนี่ลงเนาะครับพี่น้องไข่ครับไข่ไข่เอาลงทีหลังเนาะครับพี่น้อง ย้านมันแตกเนาะครับกับเครื่องใน ครับ ไข่เนาะครับเราเอาลงทีหลังเนาะครับ เพราะว่าเราต้องแกงให้เนื้อมันให้เนื้อมันสุกก่อนเนาะครับ เพื่อให้ไก่เพื่อให้ไก่มันเปื่อยเนาะครับพี่น้อง ครับก็ต้องคนเที่ยเนาะครับพี่น้องให้ไข่มันสุกก่อนค่อยคนเนาะครับ เดี๋ยวไข่มันสิแตกเนาะครับเอาไข่ค้างไว้เทิงๆนี่ก่อนเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อครับเดี๋ยวรอให้ไข่สุกก่อนครับพี่น้อง ครับ ค่อยเคี่ยเนาะครับให้ไข่มันสุกเนาะครับพี่น้อง ถ้ามันบ่สุกมันสิแตกเนาะครับพี่น้อง เอาไข่ลงทีหลังเนาะครับ สิได้เป็นไข่มัน เวลาไข่สุกเราคนมันก็สิบ่แตกเนาะ เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วมันก็สิแข็งเข้าเนาะครับ ก็จะแข็งเข้าเดี๋ยวค่อยเอาผักลงเนาะครับพี่น้อง นี่ครับไข่เริ่มสุกแล้ว ไข่เริ่มสุกแล้วเริ่มคนได้แล้วเนาะครับ เดี๋ยวผักลงไปเลยครับพี่น้องผักครับ บักโตนเนาะครับบักฟักบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง ฟักบ้านเราเนาะครับเขาเรียกบักฟักเนาะครับ บ้านผมเอิ้นบักโตนเด้อครับพี่น้อง บักโตนกับบักฟักอันเดียวกันนั่นแหล้วเนาะครับ ใส่ผักลงไปเนาะครับพี่น้อง ลงไปเลย อู้ คักๆครับพี่น้องมื้อนี้แกงไก่ แกงไก่ไข่เนาะครับ หม้อก็อยากโคกเด็กโคกเด็กอยู่เนาะครับพี่น้อง ไปเลยเดี๋ยวก็เติมน้ำอีกเนาะครับ รอให้ยุบรอให้ผักสุกเดี๋ยวผักก็ยุบลงไปเนาะครับพี่น้อง รอให้ผักสุกก่อนเนาะครับเดี๋ยวก็ปรุงเครื่องเนาะครับปรุงเครื่องก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะครับคือเก่าครับ ใส่น้ำปลาเนาะครับผงชูรสเนาะครับเกลือเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งตอนสุกเลยเนาะครับพี่น้องตอน ตักใส่ถ้วยเลยเนาะครับ ครับพี่น้องแกงไก่ไข่ใส่บักฟักก็สุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับเบิ่งไข่ครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ แกงไก่ไข่ใส่บักฟักเนาะครับหรือว่าบักโตนบ้านเฮาเนาะครับพี่น้องใส่ผักเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยเด้อครับพี่น้องบ้านเฮาจ่อยอีสาน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับมามาครับกินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ